ฝึกสเก็ตบอร์ดแขนนะคะ ฝึกกำลังต้นแขน ถ้าต้นแขนมาก็ปลายมือก็จะกำลังมาได้เร็วขึ้นนะ ปลายมือหมายถึงว่าปลายนิ้วมือเกี่ยวกับการหยิบจับ ต้นแขนต้องมีกำลังก่อน อันนี้ก็จะเป็นการออกแรงในแนวระนาบ อ่า ไกด์นำให้นะคะ ใช่ค่ะ ออกกำลังแขนอ่ะที่หัวไหล่อะค่ะ ใช้กำลังหัวไหล่เป็นหลัก ถ้าแตะมือ ถ้าแตะมือทีนี้ ได้ไหมทีนี้ อ่า ค่ะ ลองปาดไปยาวๆกว้างๆ ใช่ค่ะ ด้านหลังก็อีกค่ะ ข้างๆ
โอเคไป
อ่าวันนี้เป็นครั้งแรกของการฝึกสเก็ตบอร์ดแขน
โอเค
ก็ ถึงจะขยับยากหน่อยแต่ก็ไปอยู่นะ <laughs> นี่ค่ะ เราอาจจะประยุกต์ทำเองโดยการที่เราใช้ไม้ แล้วก็บุก ผ้านุ่มๆ แล้วก็ใส่ล้อไปสี่ล้อค่ะ ทำเองที่บ้านได้ มันจะคนละระนาบกับที่เราดึงรอกนะ อันนี้ก็มีอีกมุมหนึ่งให้เกาะ อ่าจะเกาะไว้อย่างนี้ก็จะเพิ่มความมั่นคง เป็นโต๊ะ เตียงได้หมด